Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Omelet Kids Club นะคะ พ่อเอ็มเป็นอะไรอะออมเล็ต ออมเล็ตพ่อเอ็มเป็นอะไร
พ่อเอ็ม
น้องปลาตุยเย่
น้องปลาล็อกเอาท์ไปแล้ว
เหรอ ต้นน้ำ เหม็นไหมลูก
ไม่ได้กิน
พ่อเอ็มร้องไห้จริงไหม มีน้ำตาไหม ฮะ ปลอม พ่อเอ็มทำปลอมเหรอ พ่อเอ็มเป็นไร เดี๋ยวเราไปถามกันนะคะ พ่อเอ็มเป็นไร พ่อเอ็มคะ เป็นไรคะ
ปลาตุย
เว้ย
ปลาตุยเย่เหรอ
ไม่ได้มีกลิ่นด้วย
ต้องขนาดนี้เลยเหรอพ่อเอ็ม
อย่าไปทำร้ายมัน
กลิ่นมาแล้ว
ทำอะไรคะตอนนี้
ก็กินข้าวๆเหมือนปลาธรรมดา
ปลาตุย ขุดหลุมฝังปลา ให้เด็กเด็กๆไปเอาดอกไม้มาไหว้มันก่อนฝังดินหน่อย
เอาเลยเอามาให้แม่อุ๊ก่อนมาลูก
เอามาให้ 20ให้ปลา20มา
เอาตังค์มาให้ ไม่
ไม่ตก
ไม่ต้องค่ะ
ไม่ได้
เอามาให้ฉันก่อน
ไปหาดอกไม้มา
เอามาเอาตังค์ให้มามาให้หมดก่อนเร็วลูก เอามาฝากก่อน
เดี๋ยวต้นน้ำไปเตรียม
อ่ะ
ไม้กับหนังยางมาทำไม้กางเขนด้วย
โอเค
ปลาตัวนี้มัน
นี่แม่อูมีไม้กางเขนไอ้ไม่ใช่แม่อูมีหนังยาง
เดี๋ยวยังไหม
เนี่ยที่มือแม่อูมีหนังยางพอดีเลย ทำเป็นไหม ต้น
อีกอันหนึ่งเหรอ
น้ำทำเป็นไหมลูก
ก็เอาอ่ะ
ยังไม่หยุดร้องอีกนะคะ
ไม่น่าเลย
มาแล้วเฌอเบ็ทมาแล้วเฌอเบ็ททำอะไรลูก เฌอเบ็ทได้อะไรมาอู้ได้ดอกไม้มาแล้วนะ
ไม่น่าเลย
ไม่น่าตายเหรอพ่อเอ็ม
ไม่น่าเอามาเลี้ยงเลย สงสารมันตาย
ออมเล็ตไม้กางเขนต้อง อีกข้างหนึ่งด้านนี้ยาวสุด ด้านนี้ต้องสั้น
ฮะ
ไม่น่าเลย
มันต้องมีด้านยาวกับด้านสั้น อันนี้ยาวกว่านี้อีกนิดนึง ไปเอามาใหม่ลูก
ก็ไม่เป็นไรไงหักอันนี้ไง
ไม่สวยค่ะลูก ไปเอามาสวยๆนะ ทำดีๆ อุ้ยแล้วเฌอเบ็ททำตกทำไมอ่ะลูก ดอกไม้อ่ะ มันเผลอ เราไปดึงดอกไม้เข้ามาได้ยังไง
ดึงมันตกพื้นอันนี้มันตกพื้น
อ๋อพ่อเอ็มรู้ด้วยนะ น้องชื่อว่าผู้คุม
ผมกับพี่เกม
มาเร็วทุกคนได้ยัง อุปกรณ์พร้อมหรือยังลูก
แม่อู้หลุมพร้อมแล้ว
ต้องสวดมนต์ให้มันไหมพ่อเอ็ม
ต้องสวดมนต์
มาทุกคนมาสวดมนต์
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แม่อู้หลุมพร้อมแล้วดูหลุมขนาดเท่าตัวปลาเลยนี่ดูหลุม
พ่อเอ็ม แม่อุแม่อุ
สวยมากลูกไป
ทุกคนเตรียมไว้แล้วนะ
ทุกคนพนมมือ พนมมือค่ะ อยู่ข้างหลังพ่อเอ็มฝั่งนู้นค่ะ
จับหลังไว้
จับหลังไว้
เราจะกรวดน้ำพร้อมกัน ยะถาวาริวหาปุราปริตุเรตุสังกปาอิโตตินาตังอุปกปติสุปตันตุตังตุสังสุปเมวิสมิสโตสัพเพปุเรตุสังกปาปันโทตระโสระโสระโสยะถามโจติระโสยะถา
ไปไปลูก
ก็จะ
เรียบร้อยนะคะ
ท่องบทสวดมนต์ให้มันนะครับ
ไปเลยไหมยังไม่ตาย
สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดในฝัง
เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
โอ้ดูฝังนี่ ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
แล้วเราจะกิน
เวลาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
พ่อเอ็มของนี่
อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย นี่เราก็จะกบลงไปนะครับ ขีอาตานังปริหารันตุจงมีแต่ความสุขกายสุขใจ
ปลาอีกตัวนึงก็อยู่นู่น
และรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้น
อย่าเพิ่งใส่
พี่เบททำก่อน
เถิด สาธ
เอาขยะออกพ่อเอ็ม เอาขยะออกพ่อเอ็ม
ุ เรากบก่อนเรากบก่อน
แล้วตรงไหนล่ะทีนี้
ก็ไปแล้ว
ไป
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่งใจเย็นๆนะคะ
เอากางเขนมา พี่จอดอ
โคตรเหมือนเร็ว
ดอมันดอ ดอไงดอ พี่กันหนึ่งไป
เราทำการฝังแล้วนะครับแล้วก็เอานี่
มา เราจะวาง
ทุกคน
ตอนนั้นไม่ดมกลิ่นแต่ว่าลบ
แป๊บนึงนะ เดี๋ยวร่างกายของเขาก็จะกลายเป็นปุ๋ย ไปเป็นอาหารให้กับพวกจุลินทรีย์ในดินเติบโตต่อไปขอให้ปลาทองขึ้นสวรรค์นะสาธุ
สาธุ
ใครจะทำอะไรก็ทำเลย
ให้ไปทำก่อน
ไม้กางเขนนะป
เดี๋ยวต้องโรยก่อนหรือเปล่าหรือ
เดี๋ยวให้ปัก โรยั
กไม้
ปักก่อน
ก่อน
กางเขนก่อนเลย
ปักก่อนพ่อเอ็มลบ
ปักตรงนี้
โรยไปแล้ว
นี่ไม้กางเขน มันคือสุสาน
สุสานปลาทอง
โรยโรย โรย ไปหลาพักผ่อนนะไม่เจ็บแล้วนะไม่ตาไม่ป่วยแล้วนะโอ้น้องเฌอเบ็ทเอามาเยอะมากสวยมากโอ้พี่ต้นน้ำก็เอาสีขาวมาสวยมากเป็นช่อเลยนี่
ยังไม่เสร็จอีกพิธี
และพูดตามนะพูดตามนะ
พูดตาม
ขอให้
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 เจ้าปลาน้อย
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 ที่ตายไปแล้ว
ที่ตุยไปแล้ว
ตายไปแล้ว
ได้ไปอยู่
ได้ไปอยู
ได้ไปอยู่
่
บนสวรรค์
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 ไม่ต้องเกิดมาเป็น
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 สิ่งมีชีวิต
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 เวียนว่ายตายเกิด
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 ไม่ต้องเจ็บ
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 ไม่ต้องทุกข์
ไม่ต้องทุกข์
ไม่ต้องทรมาน
เกิดไป ไม่ต้องทรมาน
ไม่ต้องทรมาน
ไปเป็นปลาอยู่บนสวรรค์ท้องพิภพสวรรค์ชั้นเจ็ดเมคายมขอให้เทวดาคุ้มครองด้วยเถิด พูดตามสิ
ชั้นดาวดึงส์ใหญ่เนี่ย
จบ
ของฉันนี่เธอ
สา
<laughs>
ธุ
อย่างยาวเลยถ้าเป็นยังเอามาอีก
เรียบร้อยหรือยังพ่อเอ็ม
เรียบร้อยแล้วครับสบายใจแล้วไม่เสียใจแล้วได้ทำให้เขาเต็มที่แล้ว
โอเคนะ
แต่มันอันนี้คือ หลุมปลาที่สวยที่สุดที่ออมเล็ตเคยทำมา
กดไลค์กดแชร์กดแชร์ให้ด้วย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง
นะคะ
SHERBET FUNNY
ไม่ใช่ค่ะใหม่
Omelet Kids Club ด้วยนะคะ บ๊ายบา
บายบายเอาอย่าลืมเซ็นเซอร์นะ
ย
ของให้เลยเหรอออมเล็ต
ตอนนั้นท่อนสุดท้ายออมเล็ตตามพ่อเอ็มไม่ทันเลยอยู่เลยอยู่เลยอยู่เลย